รักแล้วก็ให้เกียรติก็แบบ โยนคำถามมาดีมาให้อ่ะ ชงให้ดีอ่ะ แล้วก็ชงให้เราตบอ่ะ น่ารัก น่ารักจริง คุยแซบโอคุยแซบโชว์ไปจนแบบรูปเต็มบ้านแล้ว <laughs> ดีใจด้วยนะพี่แพ้ได้หล่อแล้วหล่อตรงไหนไม่เห็นหล่อเลย ก็พอไปวัดไปวาได้
เออพอไปได้อยู่ทำบุญชอบทำบุญ
พอไปวัดไปวา ไม่อายพระเนน
เฮ้ย
เป็นโสดมาหลายหน้าหนาว เนื้อสาวทั้งตึงทั้งเต้น กลางคืนฉันนอนสะดุ้งจนสายมุ้งขาดกระเด็น คิดจะมีแฟนเล่น สักคน ดีไหม เคย ได้ยินเพลงนี้ไหมถ้าได้ยินแต่ว่าไม่เด็กแล้วนะ แฟนฉันไม่ต้องรอ ไม่เคยได้ยินเพลงนี้ไหม ถ้าใครรู้จักเพลงนี้แสดงว่า แก่แล้วนะแหลกกูแล้วนะ ไปค้นหาเอง แฟนฉันไม่ต้องรอ เอาพอไปวัดเพ็ญเพน อะไรวะ ถ้าไปวัดใสๆควงได้ไม่อายพระเนนไม่อยากกินของไม่อยากกินเด่นของใคร ตัวจริงหล่อค่ะเจอวันไปส่งช่อดอกไม้โอ้พี่คนนี้เขามาส่งเหรอร้านนี้เหรอ
ครับ
เหรอชื่อร้านอะไรนะ
ลืมอ่ะ เดี๋ยวเปิดดูก่อน
ดูใจ2 ปีแต่งเลย ดูใจ2 ปีแต่งเลยใช่บ้านเสร็จพอดีไง
พอดีเลย
บ้านเสร็จพอดีโอ้ยไม่ได้ให้มาอยู่ด้วยหรอกบ้าหรือเปล่า
เอ้า
นอนกระต๊อบนู่นเป็นคนสวน
อ่า โอ้
ชนชั้นเรามันไม่ได้จริงๆเจ้าคุณพ่อเขาไม่ยอมรับเธอ
อืม จริงเหรอ
เจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่ฉันก็ไม่ยอมรับเธอ
โอ้ยแม่รักข่อย
เราต้องแบบเธอต้องเข้าไปอยู่ในฐานะคนสวนก่อน ไปพิสูจน์ก่อน โอเคไหม
โอเค
เนียนๆไป ความสัมพันธ์ให้เป็นเรื่องที่เรารู้กันสองคนตอนกลางคืน
ได้ หลังๆสนิทกับพ่อก็หนูไปหนู
แต่ว่าตอนกลางวันเธอก็ฟีลคนสวนเราก็ห่างกันตอนกลางวัน เราก็รอให้พ่อกับแม่นอนก่อน โอเคเปล่าแล้วพี่ค่อยไปหาเธอที่กระต๊อบ
ได้
โอเคนะฟีลลิ่งนี้นะ
ได้เลย
โอเค <laughs> <laughs> พูดแล้วหันกล้องอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราว <laughs> ทุกคนส่งดอกกุหลาบให้ด้วยนะ แล้วทำไมไม่นอนกันเนี่ยตี 2ตี 3เนาะ มีพี่คนหนึ่งเขาอยู่คลินิกทันตกรรมเนี่ยที่ราชบุรีแหละโอ้เขาเห็นดิฉันก็วิ่งมาเขาบอกทำให้พี่ไม่ได้นอนไปด้วยเลยหนูไม่ได้นอนเลยดูแม่ หนูลุ้นมากดูแม่ไลฟ์คู่ถึงตี 2อ้าว ฉันก็ไม่ได้บอกให้หล่อนมาดูฉันนะ <laughs> ฉันก็งงเหมือนกันคืออะไรอ่ะ จริง <laughs> พี่คนหนึ่งเขาวิ่งมา ไม่ได้นอนเลยดูแม่ไม่ได้นอนเลยงงอ้าวทำไมไม่นอนล่ะ งง ปล่อยให้เรื่องการไม่นอนเป็นเรื่องของเราสองคนดีกว่าค่ะอุ้ยพี่บุ๋มอุ้ยพี่บุ๋มยิงอ่ะ พี่บุ๋มยิงอะไรให้อีกแล้ว เลิศช่ำ นี่รอดูเหมือนกัน ให้มันรู้บ้างใครเป็นใคร
โอ้ยเชี่ย
เลิศ I love you baby คุณฟอร์ดนอนแล้วเหรอคะนี่ค่ะ นี่
จะหลับแล้วตาไม่ไหวแล้ว
ก็นอนไปสิ ใครว่าอะไรอ่ะ ทำไมนอนห่างแฟนจังล่ะ ฮะ
ก็ให้ไลฟ์สดอยู่ไง
ฮะ ทำไมไม่นอนใกล้พี่อ่ะ ไม่รักพี่หรอ รักพี่เปล่า
นะโอ้ยเชี่ย อุ้ย
<laughs> โอ้ยโทษ นี่
ไม่ต้องหวังว่าวาเลนไทน์จะได้ดอกไม้จากใคร เพราะเรามีความรอทออยู่ในตัวอยู่แล้ว
เขินทำไมทุกคน เขินทำไมลูบหลังให้นางหน่อยเกาหลังให้นางนะจะได้นอนสบายไง เราเป็นภรรยาเราก็ต้องทำหน้าที่ภรรยา เกาลงเกาหลังให้แฟนเราบ้างให้แฟนก็จะได้หลับสบายไง เจ็บเปล่าหายเจ็บยัง
แล้ว
ค่ะ
พี่แพรรี่พรุ่งนี้ทำคอนเทนต์นี้มา
อันที่ไหน
เนี่ย ที่คนเอาดอกไม้มาไว้เนี่ย
แล้ว
อย่างนี้ แล้วเข้ามาก็แบบดีใจอะไรเงี้ย แบบเหมือนแบบพี่ซื้อให้อะไรเงี้ย
โอ้ยมันเอาแล้วพอแล้ว
เอาเหรอมันเอาแล้วเหรอมันออกแล้วเหรอ
มันอ่อมแล้ว สวัสดี 2,400 คนเขาจะเข้าใจด้วยฟอร์ดเจ็บอะไรเจ็บหัวไงหัวเขาไปโขกกระถ้ำ
หัวก็โหกกระทำ
หัวโขกจริงทุกคนนะ
แรงมากแบบแรงมาก
แล้วโขกแรงมากดังตึ้งอย่างเงี้ยดิฉันตกใจเลย ตายห่าแล้วถ้าลูกเขาเป็นอะไรไปมา
หัวตึ้ง แบบสามารถหมดสติได้เลยอะ
ใช่มันแรงแล้วก็แต่แบบมันลุกขึ้นแบบเต็มแรงไงสูงเกินไหนดูดิเจ็บป่ะ
แต่มันบวมอยู่
โทษนะ เจ็บเปล่า
ไม่อยู่ข้างข้างนี้ตรงนี้
พอแล้วไม่เป็นไรเจ็บ เออแล้วนางก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อยากจะเป็นผู้หญิงไงไม่เราให้ลองเรียนรู้บ้างเราจะได้รู้ว่า
อึดอัดมากอะ
เออเวลาฉันแต่งหญิงใส่วิกแล้วฉันแต่งหน้าฉ่ำกว่านี้
เออที่ชอบวีนอะรู้แล้วเพราะว่าอะไร
มันเหนื่อยจริงอ่ะเข้าใจ feel เขาหรือยัง
มันหงุดหงิดอะ
จริง
จริง
แล้วเธอยังดีนะเธอใส่รองเท้าผ้าใบแล้วเธอดู feel เขาอะเวลาเขาออกงานนะ ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วใส่รองเท้าส้นสูงแล้วมันกัดเท้าอะ เออแล้ววิกหนักกว่านี้ด้วยวิกจัดทรงอันนี้ยังดีไม่ได้จัดไม่อะไรเลยอันนั้นหนัก
ทรมานมากคือแบบฝนไม่ไหวตั้งแต่ตอน ภูเขาอะ ที่มันหลุดอะเออมันเดินไปก็หลุด
เริ่มไม่ไหวแล้วใช่ไหม
<laughs> เคยเห็นตรงนี้ข้างหนึ่ง
เออเห็นปะล่ะ
โอ้ ย
จะได้รู้บ้างว่าการที่แบบ การที่แฟนแต่งสวยแต่ละทีเนี่ยมัน
ปกติฟอร์ดไม่เคยแต่งหน้าขนาดนี้ไง ปกติตอนที่โรงเรียนเขาก็มีกิจกรรมอยู่นะ
ทำไมหันมาทางนี้อ่ะ
อ้าว
รักพี่เปล่า
I keep your เพลงรัก
รักใคร
โอ้ยมันไม่ต้องให้คำตอบแล้วมันชัดขนาดนี้แล้ว
เอาจะไปรู้เหรอ
อ้าว รักไหมเหรอ
อย่าไม่เอา
เอา
<laughs> อยากให้แฟนหอมแก้มก่อนนอนจังเลย อยากให้แฟนหอมแก้มก่อนนอนจัง เอ้ย <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นเขาบอกว่าไม่เห็นเขาบอกไม่เห็นอีกทีนึง
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเลยกดตะกร้าก็ไม่กดไม่ต้องมาสั่งเยอะเลย
มันไม่มี <laughs> เนี่ยเขาบอกเนี่ยไม่เห็นเลยค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะ ไม่ทันค่ะ
ตดให้ลมได้ไหม
เดี๋ยว ทะลึ่งไม่เอา
เอาพี่เรียงเลย
<laughs> ล่าสุดแฟนจะตดได้ดมแล้วกูจะบ้าตาย ช็อต feel มาก <laughs> เมนทิป เออ ไอ้ที่อ่ะ นี่อาจจะตั้งกล้องสวยๆแล้วอ่ะ
พอแล้ว
ทีนึง อีกทีนึงอ่ะ
อืม
พอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ทุกคนไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่มีอะไร
คนอวดแฟน ได้ไหม